สวัสดีครับนักเรียน นี่ครูเมธาชมสุวรรณ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพ1ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 หน่วยการเรียนรู้โครงสร้างอะตอม เรื่องหมู่และคาบในตารางธาตุนะครับ อันนี้คือตัวชี้วัดของเรา เราจะเรียนเกี่ยวกับระบบหมู่คาบ แล้วก็ความเป็นโลหะอโลหะ กลุ่มธาตุ representative กลุ่มธาตุ transition นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราดูรายละเอียดกันข้างในดีกว่า แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเรื่องของตารางธาตุนั้น เรามาดูเรื่องประวัติของตารางธาตุสักเล็กน้อย ว่าบุคคลคนนี้ชื่อดิมิทรี อิวานโนวิช เมนเดลีฟนะครับ คนนี้จะเป็นผู้เริ่มคิดค้นที่จะเอาธาตุมาเรียงกันจนเป็นตารางธาตุได้ แต่ว่าสมัยนั้นเนี่ยเขาใช้เลขมวลนะฮะเขาใช้เลขมวล เขียนอยู่ตรงนี้นะ เขาใช้เลขมวล แล้วไม่มีธาตุหมู่ 8 ตารางธาตุเดิมของเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาดูมันก็จะดูรู้สึกมีความสับสนในการใช้ของในเทียบกับเราตอนนี้นะ เพราะถ้าเราไปจำตัวเลขแล้วปรากฏว่าเลขมันจะไม่ตรงเนี่ยนะครับ มาดูนี่ดีกว่า คือตอนที่เมนเดลีฟเขาทำเนี่ยเขาเอาเลขมวลมาเรียงใช่ไหมคราวนี้คนที่ทำเป็นตารางธาตุปัจจุบันได้นี่คือเฮนรี่มอสลีย์นะครับเขาเอาใช้เลขอะตอม เลขอะตอมคือเลขตัวเลขที่มันเป็นเลขจำนวนเต็มที่ในตารางธาตุนะครับ ถ้าเป็นเลขที่มันเป็นเลขที่มีทศนิยมนั่นคือเลขมวลนะครับ คราวนี้เลขอะตอมเนี่ยมันก็เลยบอกจำนวนโปรตอนในนิวเคลียสของธาตุด้วย ซึ่งโปรตอนเนี้ยที่เขาเรียงเนี่ยเพราะเขาบอกว่ามันมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับสมบัติของธาตุมากกว่ามวลของอะตอม หมายถึงว่าธาตุที่มันมีเลขเรียงกันนะคุณสมบัติมันมีอะไรบางอย่างคล้ายกันมากกว่านะครับเขาก็เลยเรียงจากเลขอะตอมจากน้อยไปมาก และจัดสมบัติที่มีและจัดธาตุที่มีสมบัติคล้ายคลึงกันให้อยู่หมู่เดียวกัน เดี๋ยวคำว่าหมู่นี่คืออะไร เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันครับ อ่ะอันแรกก่อนเลย นี่คือตารางธาตุที่เรารู้จัก เราท่องกันมา 20 ตัวแรกตั้งแต่ไฮโดรเจนถึงแคลเซียมใช่ไหมครับ แนวตามแนวนอนเราท่องตัวนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ยเราท่องกันตามแนวนอน ตามตัวเลขตรงนี้นะครับ อ่ะเรามาดูสไลด์นี้ก่อน สไลด์นี้ต้องการจะบอกอะไร สไลด์นี้คือโซนสีเขียวเนี่ยเขาเรียกว่าธาตุ representative ส่วนสีแดงเขาจะเรียกว่าธาตุ transition เอาเป็นว่าตามนี้ก่อน representative คือหมู่ที่เราเห็นเนี่ยกระหน่ำสองข้าง transition มันจะอยู่ตรงกลางลามยาวไปถึง2แถวล่างด้วยนะครับ เพราะจริง2แถวล่างนี้ถ้าใครสังเกตดีๆ ตรงนี้มัน56ใช่ไหมแล้วตอนนี้มันว่างไป แล้วมันขึ้น57ตรงนี้ ตรงนี้ 88 ตรงนี้ 89 เห็นไหมครับ จริงๆแล้วไอ้สองแถวเนี้ยมันต้องมาต่ออยู่บริเวณนี้ แต่ด้วยความว่าถ้าต่อตรงเนี้ยนะ ไอ้ตารางธาตุเนี่ยมันจะยาวไปนู่นเลยยาวจะทะลุออกไปนอกหน้าจอเลย เพราะฉะนั้นเพื่อความง่ายในการดูเขาก็เลยเรียบเรียงอย่างนี้ จริงๆมันมีสาเหตุในการเรียงแบบนี้อันนึงแต่ว่าในระดับเราเนี่ยเราคงไม่ได้ใช้งานจริงๆแล้วคือมีการเรียงของระดับพลังงานก็ถึงจัดเป็นกลุ่มอย่างนี้ครับเกี่ยวกับ SPDF แต่เราไม่ต้องใช้ เพราะฉะนั้นเรารู้แค่นี้ก็พอนะครับ อ่ะ มาดูอันนี้ก่อนตารางธาตุเดิมเมื่อกี้นั่นแหละ แต่ มันมีการเรียงสีแบบนี้ สีที่บอกนี้ต้องการจะบอกว่าเหมือนแบบเป็นบรรทัดซึ่งในที่นี้เขาใช้คำว่าคาบ ตารางธาตุจะมีการแบ่งเป็นคาบ เหมือนตอนที่เราท่องเห็นไหมครับเวลาเราอ่านจากซ้ายไปขวาถูกไหมคือตรงนี้มันเว้นยาวๆแต่ว่าเวลาเราอ่าน เวลาเราเรียงเลขก็ต้องเรียงจากนี้1ไฮโดรเจน2ฮีเลียม3ลิเธียม4เบริลเลียม5โบรอนอย่างเงี้ยครับมันจะอาจจะต้องเว้นยาวเพราะว่าเพื่อเวลาเรียงเลขมันมีบางส่วนที่มันไม่ใช่หมู่ representative มันก็เลยต้องกระโดดข้ามกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เวลาเรามองแถบสีเนี่ย ตรงนี้แนวนอนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการมองตามคาบ ซึ่งมันจะเริ่มจากคาบที่1 2 3 4 5 6 7เริ่มจากข้างบนลงล่างนะครับคาบที่1คือแถบสีฟ้าคาบที่2คือสีชมพูคาบที่3สีเขียวคาบที่4สีเหลืองไล่ลงไปครับ อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้สีส้มตรงนี้คาบ6นี่ตรงนี้ก็คาบ6นะครับเพราะมันสีเดียวกันอย่างที่บอกว่ามันอยู่ตรงนี้แต่มันแทรกเข้าไปไม่ได้นะครับ อันถัด ไป อันนี้เขาเรียกว่า ตามหมู่ครับ แนวตั้ง มันจะเป็นตามหมู่ ตามหมู่หมู่อะไร หมู่1 2 3 4 5 6 7 8จำให้มั่น จำให้มั่นหมู่1หมู่2ซึ่งมันบังอยู่นะครับหมู่3หมู่4หมู่5หมู่6หมู่7หมู่8เรียงกันแบบนี้ เว้นตรงกลางไว้เพราะตรงนี้เป็น transition ปกติแล้วเวลา เรียน อีกระดับหนึ่งเขาจะเรียกตรงนี้ว่าเป็นหมู่ A หรือที่เราชอบเรียกว่า representative เมื่อกี้แหละเพราะว่าถ้าเธอสังเกตดีๆสัญลักษณ์ตรงนี้มันมีตัว A อยู่ตรงนี้เขาจะเป็นตัว B เห็นไหมครับ เขาก็เลยแยกกัน ที่สำคัญคือถ้าดูใกล้ๆเนี่ยวิธีการเขียนตัวเลขของเขามีหลากหลายแบบ มีหลากหลายแบบมากซึ่งเราต้องจำเราจะต้องแบบจำเองคือตรงเนี้ยถ้าเอาแถวบนนะฮะ หมู่1เขียนเลข1หมู่2เขียนเลข2พอหมู่3มันเป็นหมู่3ตรงนี้ แล้วหมู่4 6 7 8 9 10 11 12จนมาถึงตรงเนี้ย มันเป็นหมู่3ของ A นะเป็นหมู่3ของกลุ่ม A กลุ่ม representative แต่ข้างบนมันเขียน13 หรือบางทีเขาใช้เลขโรมันเลยขีด3ขีดเนี่ยแปลว่า3แล้วก็ A นะครับเห็นตรง ลองดูตรงนี้หมู่7ก็จะเป็นตัว V แล้วก็ขีดขีดแล้วก็ A เป็นหมู่7อย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นจริงๆเรื่องการดูหมู่เลขคือครูตอบไม่ได้เพราะว่าบางตารางธาตุที่นักเรียนจะโหลดมาบางทีมันเขียนอย่างนี้บางทีก็เขียนอย่างนี้บางทีก็เขียนอย่างนี้แต่ให้รู้ว่า แถวเนี้ย3ไล่ไปจน8 1 2อยู่ตรงนี้ตรงนี้เราเว้นเป็น transition ไว้โอเคไหม ตกลงกันตรงนี้ก่อนเวลาเรียกถ้าดังนั้นเวลาครูเรียกหมู่1หมู่2ทุกคนไม่งงพอเรียกหมู่3อย่าดู3ตรงนี้ครูหมายถึง3ตรงนี้3ของ representative นะครับ ยกเว้นแต่ครูบอกให้ดูว่าถ้า transition หมู่1 2 3ค่อยกลับไปดู นะครับ อ่ะถัดไป สีแดงที่เห็นทั้งหมดนี้ เป็นกลุ่มโลหะ สีเหลืองที่เห็นทั้งหมดตรงนี้ เป็นกึ่งโลหะ และสีเขียวที่เห็นทั้งหมดตรงนี้ เป็นอะโลหะ โปรดสังเกตมีอะไรบางอย่างที่ต้องจำ ลูกศรสีฟ้าเอาตัวนี้ก่อน ไฮโดรเจนไม่ใช่โลหะมันเป็นแก๊สถูกไหมทุกคนเคยได้ยินคำว่าแก๊สไฮโดรเจนใช่ไหม ที่ใช้ในจรวดหรือระเบิดปรมาณูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่ใช่โลหะมันเป็นแก๊สเพราะฉะนั้นสภาพมันเลยเป็นอะโลหะ หนึ่งนะ สองคือตัวนี้ ทุกคนเห็นบันไดสีเหลือง ตรงนี้เขาเรียกว่าบันไดกึ่งโลหะแต่บันไดมันแหว่งตรงนี้นิดนึงเพราะว่าอลูมิเนียมเขาจัดเป็นโลหะนะครับอลูมิเนียมเนี่ยเขาจัดเป็นโลหะไม่ใช่กึ่งโลหะนะตรงนี้จะเป็นกึ่งโลหะมันจะมีแค่โบรอนซิลิคอนที่เราท่องกัน20ตัวเนี่ยที่เป็นกึ่ง นอกนั้นตัว Al เนี่ยเป็นอลูมิเนียมเป็นโลหะนะครับ คราวนี้ในแต่ละ ชุด หมู่เนี่ย บางทีเขามีชื่อเรียกด้วยนะครับเขามีชื่อเรียก อย่างหมู่ที่1เนี่ย เขาเรียกว่าโลหะแอลคาไลน์ แอลคาไลน์ อย่างที่เห็นครูพูดว่าหมู่หนึ่งก็จริงแต่มีบางตัวครูไม่ได้ mark สีเขียวเห็นไหมครับ เพราะตัวนั้นไม่ใช่แอลคาไลน์นะไฮโดรเจนไม่นับเป็นแอลคาไลน์มันไม่มีความเป็นเบสแอลคาไลน์คือเบสคือด่าง นะครับ กลุ่ม2หมู่2เรียกโลหะ alkaline earth alkaline earth และกลุ่มนี้ หมู่6ออกซิเจนซัลเฟอร์เป็นคาลโคเจน หมู่7เขาเรียกว่าฮาโลเจน หมู่ 8เขาบางทีเขาเรียกว่าแก๊สเฉื่อยบางทีเขาก็เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า noble gas นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าธาตุแลนทาไนด์เพราะว่าตรงนี้ชื่อธาตุแลนทาเนียมแถวนี้เขาเลยเรียกแลนทาไนด์ ตรงนี้เขาก็เลยเรียกว่าแอคติไนด์เพราะตรงนี้ชื่อแอคติเนียมเขาเรียกแถบนี้ว่าแอคติไนด์แต่2อันเนี้ยเราคงไม่ได้ใช้แต่ให้รู้จักไว้เฉยในขณะเดียวกันตรงกลางนี้เราก็เลยเรียกว่า ธาตุ transition ครับ transition หมู่หนึ่ง เรียกแอลคาไลน์ยกเว้นไฮโดรเจน หมู่2 alkaline earth หมู่6คาลโคเจน หมู่7ฮาโลเจน และหมู่8ครับแก๊สเฉื่อยหรือ noble gas นอกนั้นขาวๆคือไม่ได้มีชื่ออะไรเราก็ไม่ต้องจำถ้าเกิดโจทย์ถามก็ dash ไว้ไม่ต้องตอบข้อนั้นนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่า เวลาคำถามของครูเนี่ยถ้าครูไม่ถามเอาชื่อธาตุครูก็ถามหามันอยู่หมู่คาบอะไรสมบัติโลหะกึ่งโลหะหรือชื่ออะไรในกลุ่มนั้นชื่ออะไรเป็น alkaline alkaline earth อะไรแบบนี้ครับดูข้อแรกก่อน ข้อแรกนี้เขาถามว่าธาตุที่อยู่หมู่4คาบ2คือธาตุอะไร หมู่4คาบ2หมู่4หมู่4คาบ2ใครเผลอเลือกอันนี้ไหม คาบ2อยู่ตรงนี้นะครับ นั่นคาบ2นะเราต้องนับตั้งแต่ข้างบนลงมานะครับ เพราะฉะนั้น2แกนไปตัดอยู่ที่ตัว C คาร์บอน ครับก็ตอบ C คาร์บอน หรือตอบ C เฉยก็ได้แล้วแต่โจทย์ว่าครูให้ตอบว่าอะไรนะ ข้อต่อไป เอาใหม่สลับกัน หมู่2คาบ4หมู่2อยู่ตรงนี้นะ คาบ4อยู่ตรงไหนครับ อย่าลืมนับ1 2 3 4นะครับถ้าเกิดลืมมันจะผิดทันที1 2 3 4ไปตกที่ตัว Ca Ca คือ แคลเซียม นะครับ เปลี่ยนบ้าง ธาตุ Na อยู่หมู่อะไรคาบอะไรเมื่อกี้ง่ายใช่ไหมให้ตัวหมู่คาบมาเรารู้เลขถ้าเกิดหาตัวอักษรนี้หาเจอไหม ตาลายใช่ไหมแต่เราเรียนแค่20ตัวไงครับอย่าลืมนะครูไม่ได้ใช้ทั้ง transition หรืออะไรอย่างนี้แค่20ตัวลองหา Na น่าจะอยู่หมู่อะไรครับ ไม่รู้มองเห็นแล้วหรือยัง Na คือตัวที่11นะครับ เดี๋ยวให้เวลานักเรียนหานิดนึงนะ อ่ะ ถ้าเจอแล้วครูก็จะขอเฉลยนะครับ หมู่1คาบ3ครับ หมู่1คาบ3 เอาอีกที O ออกซิเจน อยู่นี้ หมู่ 6 คาบ 2 หมู่ 6 คาบ 2 ครับ ง่ายๆเห็นไหม ตอนแรกเราก็จะตาลายแหละ เพราะว่ามันเจอจริงๆมันมี100กว่าตัวเนาะในตารางธาตุแต่เราใช้แค่20ตัวเท่านั้นเอง นะครับน่าจะหาไม่ยาก เอาล่ะคราวนี้เราเจอแบบข้อโหดๆบ้างคือถามละเอียดเลย F ฟลูออรีน อยู่หมู่ อยู่ไหนก่อนดีกว่า อยู่ตรงนั้น หมู่ 7 คาบ 2 ความเป็นโลหะ อะโลหะนะครับจำได้ไหมถ้าใครนึกไม่ออกนึกถึงบันได ตรงนี้ ที่มันที่ครูไม่ได้ mark อะไรนะครับบันไดตรงนี้มันเป็นบันได แบ่งบันไดกึ่งโลหะตรงนี้เป็นโลหะตรงนี้เป็นอะโลหะเผอิญมันไม่ได้อยู่ชิดบันไดแล้วก็เลยตอบได้ว่าเป็นอะโลหะแน่ หมู่7มีชื่อกลุ่มไหม มีนะครับชื่อฮาโลเจน อีกอันครับ Al อลูมิเนียมอลูมิเนียม อยู่หมู่คาบโลหะกลุ่มอลูมิเนียมอยู่ตรงนี้ หมู่ 3คาบ ต้องคาบ3นะครับ ระวังนะเพราะบางคนชอบมองเงี้ยอ๋อคาบเหรอครูน็อตบอกว่าให้ดูจากบนลงล่างนี่ไง1 2ผิดนะครับอย่างที่บอกนะคาบดูตั้งแต่ไฮโดรเจนลงมานะ ระวังนะครับผิดกันทุกครั้ง ความเป็นโลหะล่ะ เช่นกันระวังตัวนี้ตัวนี้อยู่ติดบันได อยู่ติดบันไดสีเหลืองพอดีบันไดสีเหลืองที่ว่าบันไดกึ่งโลหะแต่เฉพาะตัวนี้ใช่ไหมที่เป็น โลหะ ไม่ใช่อะโลหะและไม่ใช่กึ่งนะครับให้ระวังไว้อลูมิเนียมถือเป็นเหล็กถือเป็นโลหะเอ้ยถือเป็นโลหะนะครับอย่าตอบว่าเหล็กพูดผิดนะครับถือเป็นโลหะ ส่วนกลุ่ม ไม่มีนะครับไม่มีชื่อก็ไม่ต้องตอบไม่เป็นไร ให้นักเรียนดูใน Google Form ข้างล่างที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือครูอยากให้ทุกคนเนี่ย เซฟตารางธาตุเก็บไว้ในมือถือเลย ให้นักเรียนหาเองได้เลยครับตารางธาตุที่อาจจะมองว่าสวยงามใช้ได้ถ้าเป็นไปได้ขออันที่มีตัวเลขนิดนึง คืออย่าเอาตารางธาตุที่มีแค่แบบ สัญลักษณ์ธาตุแล้วก็ชื่อภาษาไทยแล้วก็หมดแค่นี้ให้มันมีเลขแบบมีเลขที่มันเป็นเลขจำนวนเต็มก็คือเลขอะตอมคือว่าอันนี้มันคงมีทุกอันแต่ตารางธาตุถ้านักเรียนโหลดมาแล้วมันมีเลขแค่ตัวเลขอะตอมอย่างเดียวมันจะไม่มีประโยชน์เพราะว่าเดี๋ยวพอเราเรียนเนี่ย มันจะต้องใช้เลขมวลบ้างในบางครั้งนะครับก็เลยอยากให้โหลดอันที่มันมีเลขอย่างน้อย2เลข ในแต่ละช่องตารางนะให้โหลดเอาไว้ด้วย ใน Google Form วันนี้ก็ ลองทำดูครับข้างล่างง่ายๆครับมีประมาณ8ข้อ มีตัวมันจะมีหลากหลายอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรียนลองดูไปก่อนว่าบางอันครูจะให้ตอบชื่อหมู่คาบบางอันครูให้ตอบชื่อธาตุนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เท่านี้ครับสวัสดีครับ